พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในการสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องในเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอิน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางนวลจันทร์แย้มศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจนายอำเภอบางปะอินถวายการต้อนรับ ในการนี้ทรงจุดเทียนเงินเทียนทองและธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยและทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวยจากนั้นทรงเผากระดาษทองกระดาษเงินเพื่อถวายราชสักการะตามประเพณีเนื่องในเทศกาลตรุษจีนสำหรับพระที่นั่งเวหาสจำรูญมีนามภาษาจีนว่าเทียนเหมิงเต้ยแปลว่าพระที่นั่งฟ้าสว่างเป็นพระที่นั่งสองชั้นศิลปะแบบจีนภายในห้องกลางชั้นบนพระที่นั่งเป็นที่ประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนอยู่ในพระวิมานจีนทำด้วยไม้แกะสลักผูกลายมังกรชิงแก้วสามคู่คู่แรกจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธยกรมสมเด็จพระศรีน ขออภัยครับกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์คู่ที่สองนะครับตรงกลางประดิษฐานพระพุทธรูปในการประกอบพิธีสังเวยพระป้ายและคู่ที่สามจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ